สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บยอดตำลึงนะคะเพื่อนๆ ยอดตำลึงไว้ไปใส่แกงจืดนะคะเพื่อนๆ เด็ดยอดเด็ดยอด ยอดเขาเริ่มแตกเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บยอดตำลึง เอาแต่ยอด ให้มันแตกยอดอีกทีนึงนะ ดูยอดสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยอดเริ่มสวยๆแล้ว ไปใส่แกงจืดนะคะเพื่อนๆ ดูยอดเขาเยอะเลย ยาวเฟื้อยไปตรงนู้น เด็ดเอาแต่ยอดเพื่อนๆ เอายอดอ่อนๆ ยอดนี่เขาแตกยอดไปตรงโน้นตรงโน้น แตกยอดไปตรงโน้นตรงโน้นเลย ดู นี่จะพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ เยอะเลยนะคะ เริ่มเป็นลูกแดงๆแล้ว ดูต้นหม่อนของเรานะคะเพื่อนๆ ดูเริ่ม ต้นเล็กๆนะคะ แต่ว่ามัน ดูลูกเขาเริ่มแบบเริ่มสุกละ ดกดกมากๆเลยเพื่อนๆ เริ่มเป็นลูกแดงๆละ ดูลูกทับทิมของเรา เต็มเลย เช้าๆมาเก็บผักกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินอ้อมไปเก็บตรงนู้น ดูเพื่อนๆดูต้นเขาฤาษีนะคะ แถวนี้หมาเยอะนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงหมาเห่านะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บยอดตำลึงกันนะคะเพื่อนๆ โหนี่เลย ยาวเฟื้อยเลยนะคะ เขาขึ้นข้างเสาเขาเพื่อน สวยๆ เด็ดยอดตำลึง นี่เลยนี่เลย ขึ้นข้างเสาสวยๆ เด็ดไปไปได้ เดี๋ยวจะไปใส่แกงจืดกันนะคะเพื่อนๆ แกงจืด หมูสับ ตำลึง ดู มองไม่ค่อยชัดเนาะ เริ่มจะสุกแล้ว นี่ลูกนี้ลูกนี้เพื่อนๆ เริ่มละเริ่มละ เริ่มใกล้จะสุกแล้วเพื่อนๆ มาเก็บผักสวนครัวกัน นี่เลย แต่ว่าพริกเรายังไม่โตนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดูดิ ดอกพริกเขาเยอะมากเลยเพื่อนๆ โหเริ่มเยอะแล้ว พริกเริ่มเยอะแล้วเนาะ ดูนะคะ พืชผักสวนครัวของเราเพื่อนๆ เริ่มมีเม็ดเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาผักตำลึงไปทำแกงจืดกันแล้วเพื่อนๆ